สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวอีซี่จะพามาทำเมนูคอหมูย่างกันนะคะ เตรียมเนื้อหมู ห้าร้อย กรัม ใส่ผงปรุงรส สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นำไปย่างได้เลยค่ะ รอประมาณ ยี่สิบห้า นาทีพร้อมเสิร์ฟค่ะ หรือปิ้งย่างอบทอดได้ตามชอบเลยนะคะ ผงปรุงรสอีซี่หนึ่งซอง หมักหมูครั้งเดียวได้ สองถึงสาม กิโลเลยนะคะ ข้อแนะนำ หากทำขาย แนะนำให้หมักข้ามคืน แช่ในตู้เย็น รสชาติจะอร่อยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ ง่ายครบ จบซองเดียวไม่ต้องเติมอย่างอื่นเลยนะคะ ไม่ต้องใส่กระเทียม พริกไทย รากผักชี และเครื่องปรุงอื่นๆเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ ผงปรุงรสอีซี่หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน ใส่ต้นหอมตามชอบได้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ลาซาด้า ช้อปปี้ และทาง ไลน์ แอดนี้นะคะ